สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ ในช่วงนี้เราอยู่ในเรื่องราวของโมเสส ในการแสวงหาสันติสุขในใจ เนื่องจากว่าโมเสสนั้นท่านเป็นบุรุษแห่งหลักการที่ยิ่งใหญ่ครับ และการตัดสินใจที่จะมีสันติสุขในใจ ท่านวางพื้นฐานอยู่บนหลักการ4ประการ ผมได้กล่าวไปแล้วนะครับ2ประการ ประการแรกก็คือการที่โมเสสนั้นต้องเผชิญกับเรื่องเอกลักษณ์และตัวตนของท่าน ท่าน identify หรือระบุเอกลักษณ์ตัวตนของท่านว่าท่านจะเป็นบุตรของธิดาฟาโรห์ซึ่งตำแหน่งฟาโรห์ในอนาคตกำลังรออยู่หรือท่านจะเป็น ลูกของคนฮีบรูคนยิว การระบุเอกลักษณ์ของตัวตนนั้นทำให้เรารู้ว่า เราเป็นใคร เราทุกคนต้องเผชิญกับ การที่เราจะต้องตอบตัวเองให้ได้ว่าเราเป็นใครนะครับ และผมก็ได้แนะนำว่าเราจะต้องเรียนรู้จากพระวจนะของพระเจ้าเมื่อเราเป็นลูกของพระเจ้าแล้วเรามีสิทธิอย่างไรเยอะแยะมากมายนะครับและเรารู้ว่าขณะที่เราเป็นลูกของพระเจ้านั้นเรายังมีอีกหลายสถานภาพนะครับว่าเราเป็นใคร พี่น้องครับอย่าพยายามที่จะเป็นคนอื่นที่ไม่ใช่ตัวท่านเองนะครับ ประการที่2ครับ โมเสสจัดการเรื่องความรับผิดชอบส่วนตัว หลังจากแก้ปัญหาว่าฉันเป็นใครแล้ว ท่านเผชิญกับคำถามที่ว่า จริงๆแล้วฉันต้องการจะเป็นใครกันแน่ นั่นคือการที่โมเสสนั้น ได้ ยอมรับหน้าที่รับผิดชอบ ในฐานะที่ตัวตนของท่านระบุชัดเจนหลังจากที่ตัวตนได้ถูกระบุชัดเจนนะครับความรับผิดชอบก็ตามมา ฉันใดฉันนั้นครับพี่น้องถ้าเราตัดสินใจแล้วว่า ตัวเองตัวฉันนั้นเป็นใคร เราก็ต้องเลือกแบกรับความรับผิดชอบสำหรับชีวิตของตัวของเราและก้าวต่อไปครับ เรื่องความรับผิดชอบนะครับจริงๆแล้วในสังคมทุกวันนี้ไม่ค่อยมีใครอยากจะรับผิดชอบมากเท่าไหร่ เรามักจะโทษคนอื่นอยู่เสมอนะครับเรามักจะโยนความผิดเรามักจะตำหนิคนอื่นอยู่เสมอ ในฐานะที่เราเลือกได้นะครับ เมื่อเราไม่สามารถเลือกสถานการณ์ทุกอย่างที่เข้ามาในชีวิตได้แต่เราสามารถเลือกได้ครับว่า จะยอมให้สิ่งเหล่านั้นนั้น มาทำให้เราขมขื่น หรือจะให้สิ่งเหล่านั้น เปลี่ยนสภาพของเราให้กลายเป็นคนที่ดีขึ้นกว่าเดิม นี่คือความรับผิดชอบของเราครับโปรดจำไว้ว่าไม่มีใครสามารถทำลายชีวิตของเราได้ ยกเว้นแต่ตัวเราเอง พี่น้องครับวันนี้นะครับจะมาสู่ปัญหาที่3ครับที่โมเสสต้องเผชิญ ก็คือเขาจะต้องเลือกว่าจะถูกข่มเหงร่วมกับเหล่าประชากรของพระเจ้าหรือไม่ หรือเขาจะเลือกเริงสำราญเพียงชั่วคราวในอียิปต์ พี่น้องครับผมอยากจะอัญเชิญพระวจนะของพระเจ้าในพระธรรมฮีบรูบทที่11ข้อ25มาให้กับพี่น้องนะครับฮีบรูบทที่11ข้อ25โปรดฟังพระวจนะของพระเจ้า ท่านเลือกการร่วมทุกข์กับประชากรของพระเจ้าแทนการเริงสำราญชั่วคราวในบาป โปรดฟังอีกครั้งครับ ท่านเลือกการร่วมทุกข์กับประชากรของพระเจ้าแทนการเริงสำราญชั่วคราวในบาป จากพระคัมภีร์ข้อนี้นะครับเราจะเห็นว่าท่านถือว่าการเสียสละ เพื่อประชากรของพระเจ้านั้นมีความสำคัญยิ่งมีคุณค่ายิ่ง มากกว่าทรัพย์สมบัติของอียิปต์ครับ พี่น้องครับหลายครั้งทีเดียวเราไม่ได้เปรียบเทียบระหว่างการเสียสละ ความสุขเล็กๆน้อยๆส่วนตัวกับการที่เราจะมีชีวิตที่บริสุทธิ์มีชีวิตที่เป็นสาวกพระเยซู โมเสสท่านถือว่าการเสียสละเพื่อเห็นแก่พระเจ้ามีคุณค่ามากกว่าครับ ฉันใดฉันนั้นพี่น้องครับอะไรก็ตามที่เราต้องจ่ายราคา อะไรก็ตามที่เราจะต้องเสียสละเพื่อเห็นแก่พระเยซูคริสต์ มีคุณค่าครับ ในสายพระเนตรของพระเจ้านั้นพระองค์ทรงทอดพระเนตรทรงมอง เห็นคุณค่าของเรา เห็นการเสียสละของเราเห็นชีวิตของเราที่ได้วางถวายแด่พระองค์ โมเสสนั้นท่านเผชิญหน้ากับปัญหาที่ว่าอะไรสำคัญที่สุด ท่านก็รู้ว่าอะไรสำคัญจริงๆในชีวิตเมื่อท่านพึ่งพาพระเจ้าเมื่อท่านเลือกว่าอะไรสำคัญที่สุดตาม พระทัยของพระเจ้า ตามพระประสงค์ของพระเจ้า พี่น้องครับถ้าเราดูจากมุมมองของชาวโลกนะครับมุมมองมนุษย์ทั่วๆไปเนี่ยเราจะเห็นว่า หนุ่มน้อยโมเสสนะครับ Prince of Egypt มีทุกสิ่งทุกอย่างเพียบพร้อม ทรัพย์สมบัติทั้งหมดของโลก ในยุคอียิปต์เรื่องอำนาจ ทุกอย่างเก็บไว้ที่นั่นหมด โมเสสนั้นมีสิ่งที่คนส่วนใหญ่ต้องใช้เวลาหาทั้งชีวิต หาทั้งตระกูลไม่ว่าจะเป็นอำนาจความสำราญทรัพย์สินสิ่งของ สมบัติต่างๆ พี่น้องครับ โมเสสนั้นเกิดมาก็มีแล้วครับ มีอาณาจักรทั้งอาณาจักรซึ่งเป็นอาณาจักรอียิปต์ซึ่งรุ่งเรืองมากสามารถสร้างพีระมิดซึ่งเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลกในสมัยโบราณได้ กระนั้นก็ตามครับ พระเจ้า ให้โมเสส ได้รับมอบหมายครับ พระเจ้ามอบหมายให้โมเสสทำบางสิ่งบางอย่างที่สำคัญมากกว่าสิ่งเหล่านั้น ผมได้พูดไปแล้วนะครับหากโมเสสนั้นไม่เลือกที่จะรับผิดชอบหากโมเสสนั้นไม่ยอมเลือกว่าอะไรสำคัญที่สุดโมเสสก็อาจจะกลายเป็นฟาโรห์ที่ถูกฝังไว้อยู่ในพีระมิดนะครับเป็นมัมมี่ อาจจะถูกค้นพบในสมัยต่อมา พี่น้องครับแต่ เราจะเห็นว่าโมเสสนั้นเลือกสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเลือกที่จะทำตามพระทัยของพระเจ้าก่อนเสมอ พระเจ้ามอบหมายให้โมเสสทำสิ่งที่สำคัญที่สุดครับและท่านก็ทำตาม พี่น้องครับ สิ่งที่สำคัญในชีวิตของเรานั้น อาจจะเป็นอุปสรรคต่อสิ่งที่สำคัญที่สุดก็ได้ มันเกี่ยวกับว่าอะไรสำคัญที่สุดในชีวิตของเราครับ อะไรสำคัญที่สุดในชีวิตของเรา สำหรับโมเสสนะครับเนื่องจากท่านถูกมองว่าเป็นโอรสของธิดาฟาโรห์ อยู่ในตำแหน่งอันทรงเกียรติทรงอำนาจที่ยิ่งใหญ่ ท่านน่าจะหาเหตุผลมาแก้ตัวว่า สถานการณ์ของพวกทาส เลวร้าย ฉันน่าจะรักษาตำแหน่งไว้ แล้วปฏิรูปแล้วคอยช่วยเหลือพวกเขา แต่โมเสสไม่ได้ทำอย่างนั้นและพระเจ้าก็ไม่ได้ตรัสเช่นนั้น พระเจ้าบอกโมเสสว่า ออกไปเริ่มทำอะไรเสียทีสิ พี่น้องครับ คนส่วนมากอยากให้คนในชุมชนของตนชื่นชอบ นะครับเดี๋ยวนี้วัยรุ่นก็เรียกว่าหิวแสง อยากจะให้คนรู้จัก อยากจะทำตัวเป็นที่โด่งดังเป็นที่รู้จัก แต่ปัญหามีอยู่ว่า ใน การนิยมชมชอบของผู้คนนั้น มันเป็นเรื่องไม่จีรังยั่งยืนนะครับมันอยู่ไม่นานครับ เราอาจจะเป็นคนดังของที่นั่นที่นี่ เราอาจจะเป็นคนดังใน YouTube มีคนติดตามหลายหลายพันหลายหลายหมื่นบางคนเป็นแสนเป็นล้าน แต่พี่น้องครับ มันเป็นเรื่องกระแสมันเป็นเรื่องชั่วครั้งชั่วคราวชั่วครู่ชั่วยาม หลังจากจบการแสดงไปแล้วนะครับหลังจากที่กระแสผ่านไป ไม่นานครับ เราพบว่า เราเป็นใครกันแน่ ไม่มีใครรู้จักเราแล้ว พี่น้องครับ โมเสสนั้น ทุกวันนี้ มีคนรู้จักทั่วโลก โมเสสอาจจะกลายเป็นมัมมี่ที่ไม่มีใครรู้จักก็ได้ แต่โมเสสหลังจากที่ท่านทำตามพระประสงค์ของพระเจ้า ท่านอยู่ในแผนการอยู่ในพระลิขิตของพระเจ้า นั่นเองพี่น้องครับ ความนิยมชมชอบของพระเจ้านั้นสำคัญที่สุด ความพอพระทัยของพระเจ้านั้นสำคัญที่สุด ความนิยมชมชอบหรือกระแสของสังคมของคนธรรมดาทั่วไปนั้นไม่ยั่งยืน จะไม่มีใครคิดว่าเราเป็นคนพิเศษหลังจากเราตายไปแล้วหลังจากที่เราให้ผลประโยชน์อะไรกับใครไม่ได้แล้วหลังจากที่เราเกษียณแล้วเราไม่สามารถที่มีอำนาจครอบครองสิ่งที่เราเคยครอบครองมาก่อน นั่นแหละครับคือของจริง อีกเรื่องครับ อยากจะหนุนใจพี่น้องครับว่า เรื่องความสุขสำราญใจ ความสุขสำราญใจนั้นผิดหรือเปล่า ไม่ผิดครับ ถ้าเรามีความสุขมีความสำราญใจ ถ้าเรามีสตังค์มีความพอเพียง มีความพึงพอใจในสิ่งต่างๆเรามีความสุขครับ และไม่ผิดด้วยที่จะมีความสุขแบบเสวยสุข เพราะถ้าสิ่งนั้น ไม่ได้กลายมาเป็นพระเจ้าของเรา ไม่ได้กลายมาเป็นพระเจ้าองค์ที่สองหรือพระคัมภีร์ใช้ว่ารูปเคารพ เราจะมีชีวิตอยู่ในสังคมที่ อยู่กับความสุขสำราญได้ แต่พี่น้องครับเราต้องมีความจำกัด หมายถึงเราต้องควบคุมตัวเอง เราต้องมีความสมดุลระหว่างความสุข กับความทุกข์ความสุขในที่นี้หมายถึง การที่จะมีชีวิตที่เพลิดเพลิน ความทุกข์ในที่นี้ก็คือมีภาระหนักที่เราต้องแบก ในการทำตามพระทัยของพระเจ้า ในการประกาศพระกิตติคุณในการประกาศข่าวประเสริฐในการต่อต้านกับลัทธิเทียมเท็จความเชื่อที่ผิดเพี้ยน ภาระที่เราจะต้องแบกสำหรับพี่น้องของเราภาระที่เราจะต้องรับสำหรับชุมชนของเรา ฉะนั้นพี่น้องครับอย่าให้กลายเป็นพวกนิยมความสุขหรือสุขนิยมมากจนเกินไปครับ พวกสุขนิยมบอกว่าคุณเกิดมาครั้งเดียวนะ คุณต้องใช้ชีวิตให้สนุกสนุกสุดเหวี่ยงไปเลย ทำตามใจคุณได้ทุกอย่างถ้ารู้สึกดีถ้ารู้สึกดีก็ทำได้ทุกอย่าง ปัญหาครับปัญหาก็คือความสุขสำราญก็เหมือนกับการเป็นที่นิยมชมชอบมันก็ไม่ยั่งยืน มันไม่ยืนยาวครับ โมเสสนั้นท่านปฏิเสธความสุขชั่วคราว ในวังของอียิปต์ เพราะท่านมีค่านิยมที่ถูกต้องครับ ค่านิยมคืออะไรครับ การให้ค่าสูง ไม่ใช่ด้อยค่านะครับ ค่านิยมก็คือว่าให้คุณค่าสูง ให้สิ่งที่ เป็นความสำคัญสิ่งที่เป็นพระทัยของพระเจ้าสิ่งที่เป็นพระประสงค์ของพระเจ้าสิ่งที่พระเจ้ามอบหมายนั้น ให้คุณค่าสูง สูงที่สุดครับ และนี่คือความสูงส่งของ นิมิตที่มาจากพระเจ้าครับ การมีเงินนะครับ ก็ไม่มีอะไรน่าเสียหาย ธรรมิกชนผู้ยิ่งใหญ่ในพระคัมภีร์บางคนก็รวยสุดๆนะครับยกตัวอย่างเช่นโยบอับราฮัมดาวิดเห็นไหมครับ พี่น้องครับคนรวยไม่ได้เป็นคนบาปนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าความรวยที่ได้มาอย่างไม่ถูกต้องเนี่ยแหละครับคือความบาป พี่น้องครับจงระวังให้ดีพระคัมภีร์พูดนะครับ ชีวิตของเรานั้นก็ไม่ได้อยู่ที่เราจะต้องมีทรัพย์สมบัติสิ่งของเหลือเฟือหรือร่ำรวยแล้วไม่ได้มีความสุข ความมั่งคั่งนั้นพระเจ้าประทานกับเราเพื่อที่เราจะแจกจ่ายออกไปครับ เพื่อที่เราจะถวายเพื่อที่เราจะช่วยคนอื่น ที่สุดแล้วเราเห็นนะครับว่าความมั่งคั่งนั้นอาจจะไม่ได้นำความสุขที่ถาวรมาให้ ไม่ยั่งยืนครับ ลองถามคนรวยๆดูสิครับว่าต้องมีเงินมากเท่าไหร่ถึงจะมีความสุข โดยทั่วไปแล้วคนรวยก็มักจะบอกว่าเอาอีกสักนิดนึงก็พอแล้วขอเวลาอีกสัก 2-3 ปี 5 ปี 10 ปี พี่น้องครับ เก็บเงินไว้แต่ไม่มีโอกาสใช้ครับ ผมอยากจะบอกว่าเงินมีไว้ใช้ครับ ไม่ใช่มีไว้ให้รัก พระเจ้าต้องการให้เราใช้สิ่งของอย่างมีคุณค่าและเป็นประโยชน์ให้คุ้มค่าด้วยและรักคนอื่นด้วย แต่ถ้าเรารักสิ่งของแทนที่เราจะรักคน เราก็จะหลอกใช้คนเพื่อได้มาซึ่งสิ่งของเหล่านั้น เพื่อได้มาซึ่งเกียรติยศได้มาซึ่งชื่อเสียงได้มาซึ่งเงินทอง ผมอยากจะจบวันนี้ครับว่า ในขณะที่โมเสสนั้นท่านรู้ว่าอะไรสำคัญที่สุดสำหรับท่าน เราเองนั้นก็จะต้องถามพระเจ้าครับอ่านพระคัมภีร์ครับแล้วเราจะรู้ว่า อะไรสำคัญที่สุดที่พระเจ้ามอบหมายให้กับเรา โมเสสนั้นท่านปฏิเสธวัตถุสิ่งของ เพราะมีบางอย่างที่สำคัญ ยิ่งกว่า ในชีวิตของท่าน ฉันใดฉันนั้นเราเองนั้นอาจจะต้องปฏิเสธบางสิ่งบางอย่างนะครับ เพื่อ บางอย่างที่พระเจ้าให้กับเรา ให้เราทำให้สำเร็จบางอย่างที่สำคัญกว่าสิ่งของทรัพย์สินต่างๆสำคัญกว่าชื่อเสียงเงินทอง นั่นแหละครับคือ คุณค่าที่แท้จริงของลูกของพระเจ้า อาเมน